สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง B-MED Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับ หรือชื่อเต็มของเขานะก็คือ FAMECA นะครับ FAMECA ออฟฟิศซินโดรมนะครับ เช็คด่วนนะครับว่าเราจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้หรือไม่นะครับ โดยมีอาการหลักๆ 4 อย่างแบบดังนี้นะครับ ก็คือปวดบริเวณข้อเอ็นข้อไหล่นะครับบ่าไหล่นะครับ 2นะครับปวดมือนิ้วล็อก นิ้วเท้าล็อกนิ้วมือล็อก3นะครับมีอาการเหน็บชาและอ่อนแรง 4 ก็คือปวดศีรษะปวดกระบอกตานะครับ อาการเหล่านี้นะครับเราไม่อาจมองข้ามได้นะครับ ว่าเป็นอาการเพียงเล็กน้อย หรือเป็นอาการเพียงร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียเฉยๆนะครับ อย่ามองข้ามอาการเหล่านี้อาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณในระยะยาวได้นะครับ การหมั่นออกกำลังกายนะครับหมั่นยืดเส้นยืดสายเปลี่ยนท่านั่งและพักสายตาทุกๆชั่วโมง หรือหาตัวช่วยนะครับบรรเทายานะครับ ยาบรรเทายาแปะยาแก้ปวดยาแก้คลายกล้ามเนื้อนะครับ ครับนี่ก็เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่อง B-MED Channel นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน